สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสมมิตรแก้วเมืองฝางนะเจ้า เป็นประธานกลุ่มของข้าวควบข้าวแคบ บ้านไม้ตะเคียนหมู่สองนะเจ้า
กลุ่มข้าวควบข้าวแคบทั้งหมดมีห้าจุดเจ้า จุดไหนมีอยู่ ยี่สิบคนเจ้า
มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสี่อย่าง อย่างแรกก็คือข้าวควบ อย่างที่สองก็คือข้าวแคบ อย่างที่สามก็คือข้าวแต๋น อย่างที่สี่ก็คือหน่อไม้ดอง
ต่อไปจะไปดูวิธีทำมันแต่ละอย่างนะเจ้า
ขั้นตอนการทำข้าวแคบ คือต้องแช่ข้าวไว้ก่อน พอได้ที่จึงนำข้าวมาใส่เครื่องโม่หิน ผสมงาดำและเกลือลงในน้ำแป้ง คลุมหม้อด้วยผ้าขาวบาง ตั้งน้ำให้เดือด ละเลงแป้งลงบนผ้าเป็นวงกลม พอแป้งสุกใช้ไม้พายช้อนขึ้น วางแป้งลงบนแผ่นหญ้าคา นำมาเรียงต่อกันเรื่อยๆจนเต็ม นำไปตากแดดให้แห้ง แล้วจึงนำมาย่างกับเตาถ่านจนมีสีเหลือง อีกหนึ่งวิธีค่ะ คือวิธีการทอด ต้องทอดในไฟอ่อนๆ แผ่นแป้งถึงจะมีสีเหลือง ไม่ไหม้ค่ะ การทำข้าวควบนะคะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียว น้ำตาล ไข่ไก่ น้ำมันพืช ขั้นตอนการทำก็คือต้องนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกใหม่ นำไปโม่ในเครื่อง ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป นำแผ่นพลาสติกมาวาง นำน้ำมันผสมไข่ไก่ ทาลงบนแผ่นพลาสติก จากนั้นหยิบแป้งประมาณหัวนิ้วโป้ง กดให้แบน คลึงแป้งให้เป็นวงกลม นำไปตากแดดให้แห้งประมาณหนึ่งชั่วโมง กลับด้านแป้ง และตากบนแผ่นหญ้าคา หลังจากนั้นก็นำไปย่างกับเตาถ่าน ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ การทำข้าวแต๋นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซีอิ๊วดำ น้ำตาล และก็เกลือป่นค่ะ พอนึ่งข้าวเสร็จก็มาผสมกับส่วนผสมต่างๆ แล้วจึงนำมากดด้วยมือให้เป็นแผ่นวงกลม นำไปตากแดด พอตากแดดเสร็จก็นำมาทอดได้เลย หลังจากทอดเสร็จก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ การทำหน่อไม้ดองนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องไปหาหน่อไม้ก่อน หลังจากหาหน่อไม้เสร็จก็จะนำมาแกะเปลือกด้านนอกออก นำไปล้างน้ำให้สะอาด นำหน่อไม้มาสับแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วจึงนำไปใส่ขวด เพื่อดองเก็บไว้ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ดองที่ดองเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันถ้าเรามาทำข้าวควบข้าวแคบเนี่ย ทุกปีเนี่ยจะบ่พอขายแฮมก่อนนะเจ้า เพราะว่าถุงเนี่ย เขาจะใส่ประมาณเนี้ย เขาจะขายอยู่หกสิบบาทนะเจ้า ก็ ก็ลดรายจ่ายของเราไปได้นักนะเจ้า รายได้เรา ช่วงสงกรานต์นะเจ้าจะได้เยอะ เพราะว่าเพิ่นจะมีเทศกาลเนาะ บ้านเราประเพณีปีใหม่เมือง จะได้ขายดีนะเจ้า จะได้ จะได้เงินเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันไหนเนี่ย ถ้าเราทำทันเนี่ย ประมาณ ห้าหกสิบถุงขายได้หมดเลยนะเจ้า ถ้าเทศกาลปีใหม่นะเจ้า
ลดรายจ่ายก็หมายถึง
เออ
เราบ่ต้องได้ไปซื้อของคนอื่นละ คือเราทำเองกินเองเหลือก็ขาย ได้เงินเข้าประมาณสองลิตรเนี่ย เราจะทำเงินได้อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ถ้าหักต้นทุนออกแล้วก็ร้อยกว่าบาท ได้กำไรเยอะ
อย่างเช่นข้าวควบเนี่ยนะคะ ข้าวเราก็บ่ต้องได้ซื้อนะเจ้า ข้าวก็มียังในเล้าในยุ้งข้าวเรานะเจ้า เราจะเราจะได้ซื้อก็คือประเภท น้ำตาลน้ำมันไข่ก็
เลี้ยงเอง
เลี้ยงเองเนี่ยค่ะ แล้วแต่เราก็คือซื้อแบบราคาย่อมเยานะเจ้า เพราะว่าลดต้นทุนได้นักนะเจ้าแล้ว
อย่างเช่นหน่อไม้ดองกับหน่อไม้ หน่อไม้มัน หน่อ หน่อมันอีหน่อทางบ้านเราว่า ก็ปลูกเอง ปลูกไว้เองข้างๆ ข้างๆทุ่ง ทุ่งนา เพื่อเทศกาลของมันมันจะออกมาเองเลยหน่อไม้เนี่ยมันต้องไปซื้อไปอย่างละ ขวดนี่ก็เหมือนกัน พอเขากินน้ำเสร็จเขาก็เก็บไว้ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาทำเป็นหน่อ
รีไซเคิลมาทำเป็นนี่นะเจ้า
อัดหน่อไม้
แทบจะไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเลยนะแค่ตำน้ำพริกข่านี่จะก็เป็นได้ซื้อพริกแห้งอันนะกะ
รายได้ต่อเดือนที่เพิ่มมาก็คือ ก็เยอะอะค่ะ ตั้งแต่ ทำสมมติหน้าเทศกาล อย่างเช่นหน้าเทศกาล สามสี่พี่น้องเนี่ย <laughs> พอทำเสร็จหมดแล้ว หักต้นทุนอะไรอย่างออกแล้วมาแบ่งกันก็ได้นักอยู่ค่ะ
ก็ยังช่วงโควิดยังบ่หมดเนาะ ก็ มันก็ได้อยู่ เราก็ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดกว่าบ่ได้ขายเนาะ มันก็ได้เงินอยู่หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทนี้เราหาหาทุนไปประมาณสัก
นะคะ
สี่พันกว่าบาท เหลือนั้นเราก็เอามาเฉลี่ยกัน
เอามาเฉลี่ยกัน
ก็คือเป็นรายได้ของ
ที่สมาชิก
กลุ่มแม่บ้านของเรานะเจ้า